ดมเบิ้ง
เรากำลังกลับมาจากเดี๋ยวเดี๋ยว
มากลับหาหาหมอไม่เก๊ก
พาคุณยายไปหาหมอนะครับ
เออ อาการก็ดีขึ้นแล้วล่ะ เอฟ ซี เอ้ย
อาการก็ดีขึ้นแล้ว
เขาให้ เบิดยาแล้วเขาให้เอาน้ำตาเทียมใส่ประจำ
อืม
เอฟ ซี ก็อยู่ดีไม่แห้งพวกคุณเด้
เสร็จปุ๊บ
อลูกหลานเอ้ย
เราจะพามาดู มีอะไรบ้างเนี่ยในนี้ ที่ ซาโซ please stand up stand up คุณจะกินนั่นนี่ไหม นี่ผมโอ้โหลมลมลมแรงมาก หาไม้ไม่เจอเอาไม้ไปอยู่นะฮะ นี่นี่นี่ผมจะพาไปกินต้นตะขบ ไม่รู้ว่าตะขบนี่มีลูกไหม คุณเคยกินบักตาขบไหม
เคยกิน
คุณเคยกินตาขบไหม
เคยกิน
เดี๋ยวคุณลองกินโชว์สักหน่วยนี่
ไม่กิน
ทำไมไม่กิน
ไม่อยาก
ตาขบโชว์สักหน่วยหน่อย
มันมีแต่เขียวๆเลยไม่มีอะไร
มันไม่มีเหลืองๆนะ
ใช
อยากกินอย่างอื่นไหม
่ อยากกินมะม่วง
ลอง มะม่วงอยู่ฝั่งนี้ มะม่วงอยู่ข้างหลัง ฮะ
ไม่มีแต่
อันนี้ต้นอะไร
ต้นบวบ ต้นขนุน
ต้นขนุนต้นขนุนสูงมากนะ เฮ้ยโซ่ คุณเห็นอะไรไหมนั่นอ่ะ ใช่แล้ว คุ้นคุ้น
ไม่คุ้น
แกไปเอามาจากไหนวะ
ไม่รู้นะคุณเต้
อือหือดูหญ้าครับหญ้าก็เยอะหญ้าก็ ก็ขึ้นโอ้โหลมแรงมาก หญ้าก็ขึ้นสูงแล้วนะครับนู่นนะหญ้า
แต่น้องมะม่วงยังไม่โตเลย
ในมะม่วง
อืม
แกตัดตอนเลยนะ ตัดกิ่ง ฝนตกเมื่อกี้ทำให้สวยขึ้นมานี่มานี่ผมจะพาไปดูบักเขียบ นี่อยู่หลังบ้าน บักเขียบกับบักนาว อุ้ย อะไรวะเนี่ย นี่เราต้องเดินเข้าไป หลังบ้าน เจอ
ไม่มีหมาทั้งสองตัวเนี่ย
ไหนหมาอยู่ไหน เฮ้ยหมาหมาอะไรคุณแม่นี่ มันชื่ออะไรตัวนี้นี่
หมาเขาอยู่นะแม่
ฮะ
สองตัวมาอยู่นี่
มันอยู่เสมอเลยเหรอ
อยู่สมือเอาเขากินมันก็มาละเฮา
เราจะไปดูหลังบ้าน ห้างหุ้นส่วนบัวบานจำกัด เท่มากเลย เราจะไปดู โอ้โห นี่คือข้างในบ้านฮะนี่คือ
โอ้ยเห็นแล้วมัน
นี่คือ ห้องน้ำนะครับโอ้อันนี้อันนี้อันนี้ห้องเพิ่มเติม เป็นห้องน้ำอีกแล้วนะครับโอ้โหห้องน้ำในห้องน้ำครับผม เดี๋ยวต้องเรียกว่าตุ้ยดีไซน์ครับ เปิดให้หน่อยครับ
ซื้อไว้ประจำบ้านยา
เฮ้ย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 โอ้โห
เวลาเฮา
ผมเห็นหน้าต่างแล้วคลาสสิกมากครับ หน้าต่างเยอะมากเลย
ใช่
เชิญครับโอ้โหลมเข้ามาเลย คุณไปกินบะเขียบไง
คุณนั่นแหละที่ไม่ได้ใส่รองเท้า
เอาคุณไม่ได้เอาเกือบมานะต้องใส่เกือบมาเลย ผมจะพาโซ่มากินบะเขียบนะครับ อ้าวบะเขียบอันนี้หมดแล้ว คือจะไม่ได้กินหรอก เอ้า เกษตรการปลูกไม่ได้กินนะครับบะเขียบ เกษตรตุยปลูกก็ได้กินนะครับกินจนเน่าหมดแล้วบะเขียบ บะเขียบเกษตรตุยเน่าหมดแล้วครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า เพราะว่ามันเน่าคาต้นเลย นี่ครับ เห็นไหมลูกมันเน่าคาต้นเลยนะ อ๋อ ทำไงดีอะจะได้กินไหม คงจะไม่ได้กินนะทีนี้พา พาคุณตาคุณยายไปหาหมอ มาหายแล้วแหละ คุณจะไม่ได้กินกลับไปก่อน โซ่ ไม่ต้องใส่มาหรอกบะเขียบตายหมดแล้ว ปิดบ้านก่อน
นั่นเอาของผู้ไปกินนะนะ หมอเขาบอกว่าเป็นหมอหรอกแต่ยายพ่อเกี่ยวว่ายายกินของกูเด้อ
อืม
แม่สูสูมาต้อยเอาหมดนั่นแบบปาดไว้เอาไปกินนั่นล่ะ
อืม คุณคุณแม่โสมาเอา
เอาของมาส่งคือมือเอาของมาส่งยามเช้ายามแลง
มะม่วงไปกินนะ โอ้ไหนคุณตาหมอว่าไงบ้างครับ
หมอก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอก หยอดปลายาไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นอะไร
แต่เขาบ่ให้เฮ็ดหยังแม่ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
อืม ห้ามทำอะไร ห้ามเฮ็ดหยัง
ห้ามบ่ให้กวาดเรือนห้ามบ่ให้หุงข้าว
เออ เออห้ามเลยวะ
เขาแม่ก็หุงอยู่เด้เขาเอาข้าวต้มมาให้กินเอาข้าวแกงมาให้กินนั่นอยู่ในถุง
อ๋อ อืม อืม
ยามมื้อแลงเขามาแม่ก็โทรบอกว่าอย่ามา กับข้าวเขาก็ซื้อครูอ่อนก็ซื้ออิหยังมาใส่ตู้ไว้ให้
อืม คุณตาได้หนังสือใหม่คนหนังสือแล้วคุณตา
อ่าได้แล้ว
จะไปซื้อหนังสือที่สุรินทร์นะครับหนังสืออะไรครับ
อ่า
ร้านนี้ก็พาไปหาหมอ
หนังสือมรดกอีสาน
มรดกอีสาน
ร้านนี้ก็พาไป
มรดกอีสานเกี่ยวกับหมอสูตร
ซื้อกับข้าวมาให้กินหาหมอ
เกี่ยวกับหมอสูตร
เกี่ยวกับประเพณี
ประเพณี
ไม่ถูกว่าถ้าพ่อเป็นเฮ็ดจังได
ฮีตสิบสองข้องสิบสี่
เอ่อ
พ่อเป็นก็สิเบิ่งเอาตัวพ่อเจ้าของเนาะ
ประเพณีอีสาน
ประเพณีอีสาน
เฮาก็ไปเบิ่งไกลๆก็ได้
ยกบ้าน
เออ
ยกเหล้า
ยกบ้านยกเล้าทำนั่นทำนี่ปลูกนั่นปลูกนี่
ยกกุฏิ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้แต่งงาน
ปลูกอะไรครับ อืม
หาฤกษ์
อืม
หัว มี โอเฮง
โงเฮง
อืม
ไปนั่นเป็นมานอน นอนอยู่นี่แหละ
มีสโลกมีสโลก
นอนก็ไม่ได้บ่ได้นอนนำกันเนาะนอนคนละหม่องเนาะ
สโลกคน
อืมถูกสโลคน
แม่ผู้แม่มันนอนเป็นหมู่แม่มื้อนั้นนะ
อืม สโลกคนตัดผมทรงไหน
มันสิเป็นหยังบ่เป็นหยังง่ายดอก
ตัวคน
โซ คุณตาบอกตาไม่ชอบผมทรงนี้
ตัดผมทรงนั้นมันจะเข้ากับคนที่มีสโลก
<laughs>
เป็นจมต้องเจ้า
เออคุณตาบอกว่าชอบผมทรงนี้ถือว่าหล่อไหม
มัน
รีวิวให้แม่ดูหน่อย
น่าจะเป็นเพราะว่าอ้วนมั้ง
เหรอ
ไม่รู้
ฮะ ใช้ใช้ไอ้กุญแจที่ใช้เท่า
เดี๋ยวตอนนี้จะไปดูควายนะครับ
ก็ใช้ได้นะ
ผมกล้วยสิ
ควายออกลูกตัวเมีย
เออ
จะหมุนทำไม
เอาหญ้าไปมันกินได้เป็นหยังล่ะนั่นน่ะ
โซ่ใช้ได้นะ
ได้ได้ครับ
เอาหญ้าไหม
จะเดินหมุนทำไม
กล้วยไม่รู้ว่าต้องแกมันกินหญ้าดีๆได้น่าย
ได้ครับผมจะจัดให้ครับ
อาทิตย์นึงได้ไปยังบ่พนักเกี่ยวนี่
ได้นะ
เกี่ยวข้าง
ทีนี้อย่าล้างรถนะครับนี่เลย
ได้นะ
ๆด้านนั้นน่ะมาทำเกี่ยวไว้เอาไปใช้เลย
ถือได้ได้ได้
ให้มันตัดเอา
เอาถือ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 
อะไร
เอาใช้รถมา
เราจะเอาหญ้าใส่รถไปให้
เออเออตัดเอาเลย
โจรขโมยหญ้า
บัฟฟาโล่ก่อน
จับโจรขโมยหญ้า
ตัดหญ้าก่อนแม่
ฮะ
มาวะวิ
อ่ะเต้จะไปตัดหญ้าเหรอ
บอสจะแบกงานไง
อะไร
ผมเลยชีวิตตัดหญ้าออกไป
นี่เดี๋ยวมันตัดเอาลงดีๆนะ
ผมเนี่ยจะไปตัดหญ้า
ก็เอาแล้วนี่
คุณดูหน้าผมด้วย
มันเก็บตาไม่เอาตัดมาเสียเปี้ยนะ
ผมเป็นดับ ซี โอ เอาใส่หลังรถได้ไหม
ไม่ได้
เอาไปสลังรถนั่นแหละนี่ ซ้ำนี่ก็ยังดีดินี่
อันนี้ยานะครับบอก
เออไปเลยบ่เป็นหยัง
เออเกี่ยวอย่างไรแต่ว่า
โอ้ยาสวนนี่ได้กินแต่น้ำหำเนาะ ยาตั้งแต่ผมบอกพองมาเกี่ยวบ่มาเกี่ยวเด้ หอบเสียเทียละน้อยเอา
มันก็จะขึ้นได้แม่
ฮะ
เฮ้ย เอาขึ้นได้อยู่บ่
ทำไมคุณเอาไปหมดเลยอ่ะ
เออมันเคยเอาขึ้นได้สิ
เนาะ
เอาไว้บนหลังคา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกซื้อมึงเสียมาหรอก
บ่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 ได้บ่ได้บ่ได้ เอาไปหอดได้ไปหอดได้หอบไปได้น้อยๆนี่ หักปั๊บยัดใส่หักปั๊บยัดใส่เอา
จะเอายาล้างรถเพิ่นก็ได้ให้
ใส่
ยายบ้านเพิ่นไหมมีอยู่
บ่บ่อย่าหวานมันกิน
ฮะ
บ่เป็นหยังมันต้องกล้วยเนาะสร้างบ่ให้กิน
ยายบ้านไหน
อย่าหวาน หมาจะอยู่ในนี่
บ่มี
เอ้าตัวเอง
เขาบ่ให้ตากแดดมันตากแดดยังโอ้ยเนาะ
นี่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 หักสิ ไปหากล้วยก็ต้องเอาหญ้าไปมัน สองสาม
ได้เสือทำเองค่ะ
เอาเอาหักมึงเด้อหักก้อนหักก้อนหักหลักเอาใส่
ได้ค่ะ
เออเออเออ เออ
ทำเหมือนคนไม่มีแรง เร็ว เร็วลูกพี่
มะนาวเอาเลย ปาจะไปหาคุ้ยนี่
หาพวกจะเอาหยาไปกิน ยัดเข้าไปในในเลย
เห็นปะ มะนาวเอาเลยมันจะไปหาคุ้ย
ยัดเข้าไปเลยกันยัดเข้าไปสมมติไปยังก็ยัดเข้าไปเลย
ก็ถือคุ้ยเลย
ยัดเข้าไปในบ่อพุ่นเลยสูงๆบ่ไปยัง ไอ้สัตว์นี่มันก็อิ่มแน่มันก็ได้กินแน่แน่แน่ แต่มันมีตาดีมันตัดไปให้ง่อยกล้วยแล้วก็ที่ลงกินตะกอน
ฝุ่นเยอะ
เออ ตัดงานบ่คือบ่อยาก พ่อว่าอะไรท่าน
พ่อพ่อพ่อ
พ่อมันได้กิน แต่บางคนไปเบิ่งซื้อว่ามีหยังให้กินบ่มีหยัง ไปนาไว้ช่วยไปนาช่วยไปด้วยเออ โอ้ยงานนี่มันกินดีโพดนี่ ลาลา
โอ้แดดไหม
หนีบแล้วจะหนีบหัวแล้ว ไม่ได้ไปหรอก
มันล็อกไม่ได้มันไม่ให้ล็อกหรอก ผิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนาหนามันใส่จังไว้กัน
เอาเอาใส่ข้างหน้าก็ได้ค่ะ
ใส่ข้างหน้าก็ได้ของมันก็ได้
ได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราจะตามไปดูควายด้วยกันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ